นี่คือสิ่งของทั้งหมดของเขา เร็วมาก เหมาะสมแล้วที่เธอน่ะเป็นคนของกองโจร แต่ทำไมเธอต้องทำท่าทางแบบนั้นกันล่ะ แถมยังส่งสายตาแปลกๆมาด้วย ช่างมันเถอะ สนใจของมีค่าตรงหน้าดีกว่า นี่มันคัมภีร์วรยุทธ์ของตระกูลเลย จิงเหลยจื้อ ดัชนีอสินิบาต คัมภีร์วรยุทธ์ของตระกูลชัย ด้วยฟึงถุย ทลายลมปราณ ข้ายังไม่เข้าใจว่าทำไมพวกมันต้องการวิทยายุทธ์พวกนี้ด้วย รวมถึงของตระกูลหลัวด้วย และพวกมันต้องใช้เวลาดำเนินแผนการถึง 10 ปี เพื่อให้ได้วิทยายุทธ์พวกนี้ ในแหวนนี่มีแค่วิทยายุทธ์และหินวิญญาณเท่านั้น ข้าน่ะไม่ได้สนใจพวกนี้หรอก ข้าให้เจ้า ตามหลักแล้วมันเป็นสิ่งที่เจ้าควรได้นะ เพราะเจ้าน่ะเป็นคนสังหารเขานะ เจ้าควรได้ทั้งหมด โน โน ไม่ ไม่ และข้าน่ะไม่อยากได้ของพวกนี้ด้วย มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่ข้าต้องการ คือของที่อยู่ในถุงนี้เท่านั้น มันเป็นสิ่งมีค่าที่สุด กาอสูร และมันมีดวงตาจื่อเหลยจินด้วย มันมีประโยชน์ต่อข้ามาก จั๋วฝาน ของพวกนี้มันมีประโยชน์ ข้ารู้ว่าตระกูลหลัวมีเงินเยอะมากๆ แต่ของพวกนี้แค่เงินมันหาซื้อไม่ได้หรอกนะ มันต้องมีประโยชน์ต่อตระกูลหลัวในอนาคตเป็นแน่ โอ้ย ของพวกนี้แค่ขยะ ไม่มีประโยชน์ต่อข้าเลยแม้กระติ๊ดเดียว ถ้าเจ้าไม่อยากได้ก็โยนทิ้งไปเถอะ อย่า อย่าทิ้งนะ ถ้าเจ้าจะทิ้งทุกอย่างเลยหรือไง มันมีหินวิญญาณจำนวนมากในนี้ เจ้าเป็นพ่อบ้านของตระกูลหลัวได้ยังไงกัน ถ้าเจ้าน่ะไม่อยากได้ ข้าจะเก็บมันไว้เอง งั้นพวกเราก็กลับศาลาเชียนหลงกันเถอะ ข้าเก็บศพของเขาไว้ด้วยจะดีกว่า ช่วยพยุงข้าหน่อยสิ เออ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วไอ้โยหมิงล่ะ โถ่เอ้ย มันหนีไปอีกแล้ว เขาก็แค่ลูกเจี๊ยบเท่านั้นแหละ ถึงตอนนั้นที่ข้าเจอเขาอีกครั้งแล้วก็ ข้าเนี่ยจะฆ่าเขาเป็นแน่ ท่านลุง เสี่ยวคุย อาเจียน เมื่อคืนพวกเจ้าเป็นยังไงบ้าง อย่างที่ท่านลุงบอกไว้ลุงซัน เมื่อท่านลุงทั้งสามตามผู้อาวุโสเจียนไป พวกมันทั้งหมดจะลอบโจมตีศาลาเชียนหลง ทำให้พวกข้าสามารถรับมือพวกมันได้ และพวกข้าไม่ปล่อยพวกมันหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียว เยี่ยม เสี่ยวคุย อาเจียน พวกเจ้าเก่งมากที่สามารถรับมือพวกมันได้ พี่ซัน ถ้าเจ้ากลับไปที่สำนักแล้ว อย่าลืมบอกเจ้าสำนักนะว่า พวกเรามีเด็กหนุ่มสาวที่มีความสามารถมากๆ ถึงสองคนแล้ว <laughs> ฮ่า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  โอ้ ข้าเกือบลืมไปเลย พวกเจ้ารู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนหรือไม่ เหตุการณ์นั้นมันทำเอาพวกข้าตกใจมาก พวกข้าคิดว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดของพวกท่านทั้งสามกับผู้อาวุโสเจียน ไม่ใช่ของพวกท่านหรือ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นใกล้ที่พักของตระกูลหลัว พวกเขาน่าจะรู้อะไรบางอย่างเป็นแน่ ไปกันเถอะ ไปหาพวกตระกูลหลัวกัน มันเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงมาก ตระกูลเล็กๆแบบนั้นไม่มีทางรู้เรื่องอะไรได้หรอก พวกเราจะไปที่นั่นทำไมกัน เอ๊ะ ตกใจเลย นั่นมันผู้นำกองโจรเหยเฟิงนี่หว่า หรือว่าเมื่อคืนนี้เขาจะเป็นคนทำ ข้ารู้ว่าท่านน่ะเป็นใคร ทำไมตระกูลหลัวถึงได้รู้จักคนเก่งแบบนี้กันนะ ข้าเลยหวินเทียน ผู้นำกองโจรเหยเฟิง ยินดีที่ได้พบผู้อาวุโสของตระกูลหลง เลย เจ้าพอจะทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนหรือเปล่าล่ะ มันเป็นการต่อสู้ของข้าและพ่อบ้านจั๋วเมื่อคืนนี้ ตอนนี้เขากำลังรักษาตัวอยู่ ฮะ ว่ายังไงนะ พวกเจ้าต่อสู้ที่นี่ มีการต่อสู้ใหญ่ๆเกิดขึ้นถึงสองจุดเลยหรือ เออ ไหนล่ะ เขาบอกว่าจะก้าวข้ามราชวงศ์ทั้งเจ็ดไปให้ได้ใน 10 ปี แต่ดูตอนนี้สิ แค่การต่อสู้นิดหน่อยเขาก็บาดเจ็บแล้ว แบบนี้จะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่านะ เสี่ยวคุย เก็บปากเจ้าซะ ข้าขอโทษแทนหลานสาวข้าด้วย ข้าไม่รู้ว่าจะมีคนบุกรุกมาที่นี่ เลยไม่ได้ส่งใครมาป้องกัน ข้าต้องขอโทษด้วย ขอบคุณสวรรค์จริงๆที่ท่านอยู่ที่นี่ แล้วมันเป็นใครกันหรือ อ๋อ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ความสามารถของข้าก็ปกป้องตระกูลหลัวได้นิดหน่อยเท่านั้น อย่างไรก็ตาม คนที่มานี่ มันมีความสามารถมาก เขาคือผู้อาวุโสหวิน แห่งสำนักโยหมิง ฮะ ว่ายังไงนะ ผู้อาวุโสหวินเดียว ไม่คิดเลยว่ามันจะมาที่นี่ น้องเลย ข้าทึ่งในตัวเจ้ามาก เจ้ารู้หรือเปล่า หวินชิงน่ะเป็นถึงหนึ่งใน 12 ผู้อาวุโสแห่งสำนักโยหมิงเลยนะ เจ้ามีความสามารถมากที่จัดการเขาได้นะ ดูเหมือนว่าพวกท่านจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่ ข้าน่ะไม่ใช่คนที่จัดการเขาหรอกนะ แล้วทำไมใช่เจ้าเนี่ย แล้วใครล่ะเป็นคนที่จัดการเขา อ๋อ พ่อบ้านจัวไง เป็นคนจัดการเขา ไม่ใช่ข้า เป็นความจริงงั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ จบแล้วเด้อ